อินเตอร์แม็กยางสวัสดีค่ะ
แค่ได้สบตามันดีต่อใจฉันเขินไปหมดเลยเหมือนเธอมาจากสวรรค์ตกลงมาตรงที่ฉันพอดี
ร้านเราไม่ได้มีแค่แม็กยางซิ่งนะคะ แต่เรายังมี ล้อแม็กยางสำหรับบรรทุกด้วยค่ะเป็นแม็กซูดขอบ 16 หน้ากว้าง 8.5 6 รู 139ค่ะราคาชุดละ
อยากรู้อะไรที่ทำให้เธอ
13,000 บาทนะคะ และยางค่ะเป็นยางหลิงหลงเบอร์ 265/70 ขอบ 16 ค่ะ
นั้นสวยเกินคน มีเหตุผล อันใดที่ต้องขนาดนี
ราคายางชุดนี้ก็จะอยู่ที่
้
12,500 บาทค่ะ
แค่เพียงได้พบได้สบตา
และเมื่อใส่แม็กใส่ยางเสร็จแล้วเราก็ทำการถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้านะคะ
หัวใจก็เต็มทีเป็นอันว่าถอนตัวไม่ได้
เมื่อถ่วงล้อเสร็จแล้วเราก็ประกอบล้อเข้ากับรถของคุณลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางทางร้านมีบริการถอดใส่และถ่วงล้อให้ฟรีนะคะ เมื่อใส่ล้อเสร็จแล้วเราก็ทำการยิงน็อตและปอนล้อให้กับคุณลูกค้าค่ะ และทำการส่งงานให้กับคุณลูกค้านะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ค่ะ หรือโทรเบอร์ 0953358181 หรือเบอร์ 0957184793 หรือลูกค้าสะดวกเข้ามาได้ที่ร้านอินเตอร์แม็กยางแม่สอดได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการอินเตอร์แม็กยางขอบคุณค่ะ